สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขธูปหมอปลาย พรายกระซิบ เลขธูปหมอปลาย พรายกระซิบ วันนี้แล้วสำหรับการประกาศรางวัลประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ หลายคนอาจจะมีเลขในใจกันอยู่แล้วแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีนั้น วันนี้ทีมงานของเราก็ได้นำเลขของหมอปลาย พรายกระซิบ มาฝากกันอีกเช่นเคย ล่าสุดหมอปลาย พรายกระซิบ นักทำนายชื่อดังที่กำลังมีกระแสในกลุ่มเลข เพราะให้แนวทางมาแต่ละครั้งก็ได้รับทรัพย์กลับไปเกือบทุกรอบ มาครั้งนี้กับเลขเด็ดธูปหมอปลาย งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ ได้แก่เลขหก เลขห้า เลขแปด ซึ่งสามเลขนี้ถือเป็นเลขมงคลมากๆ แถมยังเป็นเลขเด่นเลขพลัง นับว่าเป็นแนวทางที่น่าหาเก็บมาไว้ในโค้งสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ